สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ไม่ได้เข้าครัวด้วยค่ะพี่น้องจ๋าได้กล่องพัสดุมาแกะเลยค่ะพี่น้อง แกะเลยนะคะ ไม่รู้รู้แล้วล่ะค่ะว่ามันเป็นอีหยังแต่ว่ากะ มาแกะอ่างคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋านี่เอาลงข้างล่างเลยค่ะ มาค่ะมา วันนี้นี่สั่งอันนี้ค่ะพี่น้อง สั่งฝรั่งไส้แดงหรือว่าเขาเรียกว่าฝรั่งหงเป๋าสือหงเป๋าสือหงเป๋าสือพี่น้องนี่2 กิโล328 บาทพี่น้องนี่เดี๋ยวเมนูแกะให้เบิ้งเลยนะคะเด้อว่าได้จักลูกจะสิเอาให้พี่น้องเบิ้งแกะก่อนจ้ะ ได้หอดกับว่าพ่อ10 หน่วยพี่น้อง อยากกินลองเบิ้งค่ะเห็นในเฟซมันเป็นตาแซ่บลูกแบบนี้เลยนะคะ ฝรั่งไส้แดงนะคะ หรือว่าฝรั่งหงเป๋าสือหงเป๋าสือพี่น้อง เดี๋ยวแกะก่อนนะจ้าเดี๋ยวจะชิมให้ดู ให้ลูกปอไปล้างมาให้ก้อนไว้หนึ่งในเอานี่เดี๋ยวสิไอ้ พาโชว์ลุงป่านะ ได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6จ้ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8หน่วย328 บาทพร้อมส่งนะคะพี่น้องจ้า ลูกแบบนี้นะคะเรียวๆแบบนี้ ได้ทั้งหมด8ลูกเดี๋ยวนี้6 7 8 8ลูก แม่อุ่นก็สิโชว์เลยนะคะ นี่นะคะเฮ็ดคลิปกินเฮ็ดกินไอ้รีวิวเฮ็ดโชว์มันเสียกยากในจังน้อยพี่น้องนี่ก็สิได้ประมาณนี้เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะเห็นไหมคะ มาเห็นก็ต้องเห็นละค่ะ นี่ค่ะทั้งหมด8ลูก300ลูกนี้ล่างมาแล้วเด้อค่ะเด้อลูกแม่นุ่นสิบ่ล่างไว้หมดถ้าล่างไว้หมดมันสีเน่าเนาะ มาค่ะบัดนี้แม่นุ่นก็สิ โชว์เลยค่ะว่ามันใส่แดงคือจังเขาว่าบ่พี่น้อง ปาดตูดปาดหัวออกก่อน ชิมโชว์เลยนะคะผ่าเลยนะคะ คลิปนี้ นี่ค่ะ ชึบเป็นจังไหนพี่น้องก็สิเป็นแบบนี้ ฝรั่งไส้แดงค่ะพี่น้องแบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วเราก็จะชิมโชว์ ต้องแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องจ๋าได้มาแม่น้องวุ้นก็แกะโชว์เลยค่ะ แกะโชว์กินโชว์เลยแบบนี้เลยนะคะนี่ กล่องแม่น้องวุ้นบ่โฟกัสไปเลยนี่ แซ่บพี่น้องมันเพราะมันแพงกว่า อร่อย กรอบมาก มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ตัวกวน อร่อยค่ะพี่น้องมาแล้วคนเห็นห้องกิน <laughs> เห็นห้องกินพี่น้อง ตัวกวน อร่อยค่ะ มันจะเป็นใส่สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ไม่ค่อยมีเม็ดเม็ดน้อยๆนึงดอก อร่อยมากพี่น้องจ๊ะ กรอบ หวาน เปรี้ยวนิดๆ แซ่บๆพ่อฟังดูพี่น้องจ๊ะ ลูกสวยลูกใหญ่มาก แต่ว่านี่ลูกส้มแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ มันนู่นกับสิใส่ตู้เย็นไว้มันก็สิกรอบกว่านี้ค่ะพี่น้องจ๋านี่คือได้มากแกะแล้วก็ โชว์รีวิวโชว์เลยค่ะ แล้วก็กวนค่ะ <laughs> แซ่บพี่น้องจ๋าแล้วมันก็ชิมดูให้ดูลูกหนึ่งนะคะ ที่เหลือกับสิใส่ตู้เย็นไว้เราอย่าเพิ่งล้างนะคะ การซื้อผลไม้มาเวลาเรากินถ้าเป็นผลไม้อันนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาจะกินเราค่อยล้างค่ะแช่ไว้เวลาจะกินเขาก็จะเอาไปล้างถ้าเขาล้างแช่ตู้ไว้มันสิเฮ็ดให้มันเน่าไว้ค่ะ นี่นะคะพี่น้องจ๋ากินเบื้องอื่นก็ชิมสองกินเนาะ ถ้าผู้ใดอยากซิมหรือว่าอยากลองกินหรือว่าอยากสั่งเนาะค่ะเนาะกับพิมพ์เข้าไปว่าสิเป็น Facebook หรือว่าไอ แอปสมแอปฟ้าแล้วก็แอปต่อๆนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าฝรั่งไส้แดง หรือว่าฝรั่งหงเป๋าสือนะคะหงเป๋าสือค่ะพี่น้องจ๋ามันก็สิขึ้นเข้ากับสั่งได้2กิโล298 บาทค่าส่ง30 บาทก็สิเป็น328 บาทพี่น้องนะ แบบนี้เลยนะคะไม่รู้กันซิมให้เบิ่งสนิทค่ะ ที่เขาเรียกฝรั่งไส้แดงเพราะว่าใส่มันสีแดงนะพี่น้องเนาะก็เอิ้นตามชื่อมันเลยกับแบบนี้ อร่อยค่ะพี่น้องครับ จอมกวนพี่น้องจ้า เพิ่นว่ามันแม่นอุ่นกินหยัง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ้า ได้ฝรั่งไส้แดงหรือว่าฝรั่งหงเป่าสือมารีวิวมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับผู้ใดอยากสั่งมากินหรือว่าอยากลองชิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากไว้นำเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกะแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่เลยนะคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย